สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย เอ็น พี อี อาร์ เอฟ รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน
นีโน่ เมทนีเตรียมจัดการเรื่องมรดกให้กับครอบครัวของโอ วรุฒ
บ๊วย เชษฐวุฒิถูกคนแจ้งความสองคดีเกี่ยวกับรายการช่องส่องผี
The Matrix ภาค สี่ เตรียมกลับมาถ่ายทำอีกครั้งในกรุงเบอร์ลิน
Charlie Puth ขอแฟนคลับ BTS หยุดแซะเรื่องใครเกาะใครดัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
แล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมทั้ง สาม แพลตฟอร์มของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight เอช ดี ทาง True for You รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วย วันนี้อยู่กับเราสองคนพี่ปูเป้และผมซันครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ข่าวบันเทิงของเราอัดแน่นเลยนะคะ ข่าวแรกก็เป็นข่าวดี
ใช่นะครับ กับการเริ่มต้นนะครับ เรียกว่าคู่รักคู่นี้เลยก็ว่าได้นะครับ โควิดก็ไม่อาจกั้นความรักครับ คุณโอซาแวงได้มีการควงแฟนหนุ่มจดทะเบียนสมรสไปแล้วเมื่อเช้านี้ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในวันนี้เลยนะครับ โอซาแวงควงคู่หวานใจนักธุรกิจจอลอจดทะเบียนสมรสกันที่สำนักงานเขตลาดกระบัง หลังจากตัดสินใจไม่จดทะเบียนที่สิงคโปร์ครับ เนื่องจากถ้าบินไปเนี่ยก็จะต้องมีการถูกกักตัว รวมถึงเลื่อนแผนการจัดงานวิวาห์ออกไปด้วย เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งในวันนี้โอซาแวงเดินทางมาถึงสำนักงานเขตลาดกระบังพร้อมกับหวานใจในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนี่เองครับ และได้มีการเริ่มจดทะเบียนสมรสกันในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา และเมื่อเสร็จเรียบร้อยเธอก็จะมาเปิดใจกับสื่อมวลชน ซึ่งเราจะมีสัมภาษณ์เต็มๆมาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนด้วยล่ะครับ โอ้ยก็เป็นภาพบรรยากาศแบบสดๆร้อนๆที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วแม้เธอจะไม่ใช่คนสัญชาติไทยเดี๋ยวก็คงนำใบทะเบียนสมรสของเรานั่นแหละไปยื่นที่สถานทูตของเธอเนาะ
ครับผม
นะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มาถึงเรื่องราวต่อไปนะคะ คุณนีโน่ เมทนีนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วยเป็นธุระดูแลในเรื่องเหตุการณ์เศร้าๆที่เกิดกับครอบครัวของคุณโอ วรุฒวรธรรมนะคะ หลังจากที่คุณแม่ของคุณโอเสียชีวิตไปพี่นีโน่จะมาช่วยดูแล แล้วก็แจกแจงในเรื่องของมรดกค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมคืนแรกของแม่ปุ๊อรพินวรธรรมซึ่งเป็นคุณแม่ของโอวรุฒนะคะแล้วก็มีญาติญาติคนใกล้ชิดไปร่วมงานรวมถึงคุณจิ๊บวสุและคนในวงการบันเทิงอีกหลายท่านค่ะโดยมีนีโน่ เมทนีเพื่อนสนิทของโอวรุฒมาช่วยดูแลเรื่องพิธีพี่นีโน่ก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกด้วยว่าต่อจากนี้ก็จะช่วยจัดการความเรียบร้อยภายในครอบครัวให้ในฐานะเพื่อนสนิทของโอที่เป็นเจ้าของมรดกค่ะ
ของโออะแต่หนูยังไม่เออหนูไม่แน่ใจ
ผมก็มีหน้าที่ดูในฐานะเพื่อนของโอนะครับเจ้าของสมบัติพูดง่ายๆก็เป็นอย่างนั้นไปใครที่มีสิทธิ์โดยชอบนะครับก็น่าจะเป็นลูกเขาแหละครับก็ควรจะเป็นคนที่ได้รับตรงนั้นไป
ค่ะซึ่งน้องเอกได้ได้มาไหมคะ
น้องเอกอยู่นิวซีแลนด์นะครับการเข้าออกน้องเอกทำงานแล้ว
ค่ะ
น้องเอกยี่สิบหกแล้วน้องเอกก็ไปทำบุญตั้งแต่วันที่คุณย่าเสียที่นิวซีแลนด์แล้วก็เอกเขาก็เป็นห่วงทุกอย่างนะฮะอยากมาแต่ว่าถ้ามาปั๊บเนี่ยคือทางนี้ก็ต้องกักตัวทางนู้นก็ต้องกักตัวน้องเอกก็ทำงานไม่ได้ก็เลยบอกว่าทีแรกว่าจะเก็บกระดูกคุณป้าไว้รอน้องเอกมาลอยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีใครกล้าเก็บสักคน นะครับก็เลยบอกเออเดี๋ยวก็คงคุยกับเอกว่าเพราะว่าอัฐิส่วนหนึ่งเนี่ยเท่ากระดูกส่วนหนึ่งเนี่ยจะไปไว้กับญาติญาติคุณป้าอยู่แล้วที่วัดหนึ่งก็เอกก็คงมาบำเพ็ญกุศลที่ที่วัดนั้นก็ได้เดี๋ยวจะเอาเท่ากระดูกนะครับเอาอังคารไปลอยที่ดอยเต่าครับก็ ลอยที่เดียวกันหมดเลยทั้งครอบครัวนะครับ
ค่ะก็ถือว่าคุณนีโน่นี่เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับมาติดตามเรื่องราวดราม่านะครับที่กำลังพูดถึงกันในโลกโซเชียลนะครับของรายการช่องส่องผีนะครับเรื่องของเงินบริจาคนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะคลี่คลายไปแต่ก็มีปมดราม่าครั้งใหม่ตามมานะครับเมื่อมีคนเนี่ยเข้าแจ้งความนะครับกับรายการรวมถึงทีมงานนะครับในข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งคุณบ๊วยก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้ก็ทราบสาเหตุแล้วเหมือนกันครับ เรื่องราวดราม่าของรายการช่องส่องผีของบ๊วย เชษฐวุฒิดูเหมือนว่าจะยังไม่จบลงง่ายๆนะครับล่าสุดชาวโคราชเตรียมแจ้งความดำเนินคดีรายการช่องส่องผีและสามพิธีกรของรายการจากกรณีที่ทั้งสามคนนั้นได้เดินทางมาบันทึกเทปรายการที่วัดศาลาลอยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นวัดที่บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมครับ
โดยระหว่างการถ่ายทำที่บริเวณหน้าอุโบสถเก่าค่ะก็มีรูปปั้นของพระยาปลัดทองคำเจ้าเมืองนครราชสีมาสามีของท้าวสุรนารีนะคะซึ่งเรนนี่ค่ะเธอได้กล่าวว่าตนเองมีจิตสัมผัสต่อสิ่งลี้ลับเมื่อมายืนอยู่ตรงนี้ท่านปลัดทองคำและย่าโมรวมทั้งนางสาวบุญเหลือก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันโดยท่านปลัดทองคำบอกว่าแม่บุญเหลือเป็นเมียของท่านอีกหนึ่งคนส่วนย่าโมก็เป็นเมียหลักแม่บุญเหลือเป็นเมียที่สองไม่ใช่ลูกสาวบุญธรรมทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นค่ะ
และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกรณีของลูกชายผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมได้มีการเข้าแจ้งความหมิ่นประมาทคนตายกับผู้ดำเนินรายการช่องส่องผี จากการที่ทางรายการได้ไปถ่ายทำภายในโรงเรียน โดยมีผู้ดำเนินรายการเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ด้วยนะครับ ได้พูดจาในทำนองว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีวิญญาณอยู่เต็มไปหมดเลย และมีการพูดถึงอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนคนหนึ่งเป็นเปรตอยู่ที่นี่ เนื่องจากรับเงินใต้โต๊ะจนมีบาปหนักตายไปจึงกลายเป็นเปรต ฟังแล้วก็รู้เลยว่าคนที่เขาพูดถึงนั้นเนี่ยหมายถึงใคร ซึ่งก็คือพ่อของตน แต่ข้อเท็จจริงนั้นมันไม่ใช่เลย พ่อตนเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทำคุณประโยชน์มาโดยตลอด แม้กระทั่งเกษียณราชการไปแล้วก็ยังมีงานมูลนิธิที่ไปช่วยตลอดจนถึงแก่กรรม
แต่เมื่อทางรายการพูดพาดพิงในเรื่องนี้นะคะตนในฐานะที่เป็นผู้เสียหายตามกฎหมายก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะซึ่งขณะนี้ตำรวจได้สรุปสำนวนแจ้งข้อกล่าวหาไว้แล้วทั้งนี้สาเหตุที่ตนออกมาดำเนินคดีเนื่องจากก่อนที่รายการจะออกอากาศทางนักเรียนเก่าที่เป็นรุ่นพี่ที่พิธีกรในรายการรู้จักได้มีการคุยกับกลุ่มคนเหล่านี้และตักเตือนว่าไม่ควรเอาออกอากาศนะมันดูไม่เหมาะสมเพราะมีการพาดพิงถึงบุคคลอื่นแต่ผู้ผลิตรายการก็ไม่ได้สนใจค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวของเรานะครับได้มีการติดต่อพี่บ๊วยเพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เจ้าตัวบอกว่าพอได้ทราบเรื่องราวแล้ว แต่ไม่อยากให้สัมภาษณ์เพราะว่าไม่อยากให้สานต่อดราม่าและก็รอให้เป็นไปตามกฎหมายจะดีกว่า โรงเรียนแห่งนี้นี่ผมก็เป็นศิษย์เก่าโดยตรงเลยเหมือนกันนะ
นะ
อืม
ซึ่งถามว่าเรื่องลี้ลับก็ก็มีก็ได้ยินมาแต่ก็ไม่ไม่ควรที่จะพูดเพราะว่าหนึ่งเราพิสูจน์ได้ไหม
อืม ใช่นะครับ
นะคะถ้าเกิดไปไปสู่ชั้นศาลก็ต้องต้องเอาหลักฐานมาพิสูจน์ว่า
คือมันเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่ามันเป็นแบบเรื่องราวของความเชื่อแล้วพอพูดออกไปมันก็กลายเป็นสองแง่สองง่ามคนที่เชื่ออ่ะก็เชื่อไปแต่คนที่ไม่เชื่อเนี่ยมันก็เหมือนแบบกลายเป็นข้อโต้แย้งกันไปอีกอะเนาะ
ไม่แล้วคือคุณคุณบอกว่าเขารับเงินใต้โต๊ะคุณต้องหาข้อพิสูจน์มานะถ้าหาไม่ได้นี่อืมใช่ไหมคะอ่ะมาถึงเรื่องนี้ค่ะหลังจากที่พ่อของนักแสดงนะคะอย่างพ่อของคุณแต้วเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปเพื่อนในวงการหลายๆคนนะคะก็เดินทางไปร่วมงานศพค่ะแต่มีคนก็ไปสังเกตว่าทำไมกุ๊บกิ๊บถึงไม่ยอมไป
<laughs> ใช่นะฮะ
เมื่อคืนนี้นะคะเป็นคืนที่สี่แล้วของการสวดอภิธรรมศพของคุณพ่อแต้วณฐพรค่ะซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการเดินทางไปร่วมงานกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คุกิมิยะยาย่าอุรัสยาเต้ยจรินพรแมทภีรนีย์อาเล็กธีรเดชรวมถึงคุณแม่ของกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์นะคะที่เป็นตัวแทนของลูกสาวและคนในครอบครัวไปแสดงความเสียใจซึ่งก่อนหน้านี้กุ๊บกิ๊บก็ถูกชาวเน็ตเข้ามาดราม่าใส่ค่ะว่าทำไมถึงไม่ไปงานศพคุณพ่อของแต้วแต่ไปทะเลแทน
งานนี้เธอก็เลยมีการโพสต์ภาพคุณแม่ที่ไปร่วมงานพร้อมกับชี้แจงสาเหตุที่ไม่ไปร่วมงานว่าที่ตนเนี่ยไม่ไปไม่ใช่ไม่เสียใจกับความสูญเสียของเพื่อนแต่เป็นเพราะว่าหวั่นความเชื่อของคนจีนที่บอกต่อๆกันมาว่าแม่ลูกอ่อนพ่อลูกอ่อนไปงานศพไม่ได้เพราะอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นซึ่งตนก็ได้อธิบายและชี้แจงกับแต้วไปแล้ว
อ่าอันนี้คนรู้จักดิฉันก็เป็นเชื้อสายจีนก็ก็มีแบบนี้เหมือนกันว่าตัวเขาขออนุญาตไม่มาแต่ส่งเงินมาร่วมอันนี้เราก็ไม่ว่ากัน
อืม อ่า ใช่ครับ
ค่ะ
เอามาถึงภาพยนตร์ในตำนานนะครับที่หลายคนนั้นรอคอยนะครับล่าสุดก็มีข่าวดีแล้วนะครับเพราะว่ามีการเดินหน้าถ่ายทำแล้วที่เบอร์ลินกับ The Matrix ภาค สี่ ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ Keanu Reeves และแฟนสาวอเล็กซานดราแกรนนะครับได้มีการไปทานอาหารมื้อเย็นกันในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีโดยในการทานอาหารมื้อนี้นะครับ Keanu Reeves ก็ไม่ได้ไปกับคนรักแค่เพียงสองคนแต่ก็มีทีมนักแสดงหนังเรื่อง The Matrix โฟร์ นะครับอีกหลายคนที่ไปร่วมทานอาหารมื้อเย็นด้วยไม่ว่าจะเป็น Carrie Ann Moss แล้วก็ Neil Patrick Harris ด้วยหนังเรื่อง The Matrix โฟร์ นะครับได้กลับมาถ่ายทำกันที่กรุงเบอร์ลินได้อีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ได้มีการพักการถ่ายทำไปตั้งแต่เดือนมีนาคมอันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งของทีมงานนะคะที่การถ่ายทำในเมืองซานฟรานซิสโกได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วก่อนจะมีการล็อกดาวน์เมืองค่ะโดยเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ Keanu Reeves ได้อธิบายว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจกลับมารับบทเป็นนีโอในภาคที่สี่ของหนัง The Matrix อีกครั้งโดยนักแสดงหนุ่มเผยว่าเป็นเพราะบทหนังที่ยอดเยี่ยมมากทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธการกลับมาเล่นภาคที่สี่ของ The Matrix นะคะภาคแรกย้อนไปเข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะส่วน The Matrix โฟร์ นะคะมีกำหนดเข้าฉายในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีฉากในตำนานที่แบบว่า slow motion หลบกระสุนอีกหรือเปล่าเนาะ
ตำนานนั้นคือตำนานแล้วถ้าทำซ้ำมันไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่คนจะรู้สึกชินไปเดี๋ยวต้องดูนะคะมาถึงเรื่องราวของโลกออนไลน์กันบ้างค่ะก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นประเด็นนะคะเมื่อนักร้องอ่าฝรั่งอย่าง
<laughs> เออ ครับผม
Charlie Puth นะคะได้มีการเหมือนกับว่าพูดคุยตาม account ของศิลปินเกาหลีนั่นแหละแต่บรรดาแฟนคลับก็รู้สึกว่าอุ๊ยมาเกาะกระแสวงอื่นหรือเปล่าเพราะตอนนี้เหมือนชื่อเสียงของเธอจะดับลง Charlie Puth ศิลปินหนุ่มอเมริกันนะคะที่มีเพลงฮิตไม่ว่าจะเป็น How Long Attention We Don't Talk Anymore แล้วก็ See You Again ค่ะล่าสุดก็โพสต์เรียกร้องให้สาวกแฟนเพลงของวง BTS ซึ่งเป็นบอยแบนด์ดังจากเกาหลีใต้เนี่ยยุติสงครามน้ำลายบนโลกโซเชียลกรณีกล่าวหาว่าตัวของเขาไปเกาะวง BTS ดังจากการที่ได้ร่วมโชว์กับจองกุกน้องเล็กของวงนี้บนเวทีประกาศรางวัล เอ็ม จี เอ ในเกาหลีใต้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด นะคะซึ่งตอนนั้นทั้งแฟนเพลงแล้วก็ตัวจองกุกเองก็ตื่นเต้นดีใจเพราะน้องเล็กของวง BTS ก็เป็นแฟนเพลงของ Charlie Puth มาเป็นเวลานานค่ะ
โดยจากทวิตของ Charlie Puth นะครับเขาบอกว่า อันที่จริงเนี่ยสงครามประสาททางออนไลน์พวกนี้ไม่ได้มามีผลอะไรกับตัวเขาเลย แต่เขาเป็นห่วงสังคมโดยรวมโดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชนที่ต้องเจอกับมลพิษทางโซเชียลแบบนี้อยู่ทุกวัน จึงขอให้การแซะกันทางออนไลน์แบบนี้เนี่ยยุติลงเสียที เพราะในส่วนของเขาและ BTS ต่างก็ชื่นชมผลงานของกันและกัน ไม่ได้มองกันเป็นศัตรูแต่อย่างใด
อย่างไรก็ตามนะคะ งานนี้ก็มีแฟนคลับของทาง BTS บางส่วนไม่เข้าใจว่า Charlie Puth จะฟื้นฝอยหาตะเข็บเอาเรื่องเก่า สอง ปีที่แล้วมาเปิดเป็นประเด็นขึ้นอีกทำไม หรืออยากจะสร้างพื้นที่ข่าว แต่ก็มีบางส่วนที่ออกมาขออภัย พร้อมชี้แจงว่าประเด็นการแซะเนี่ยน่าจะมาจากแฟนคลับ BTS ในแอป TikTok นั่นแหละเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ก่อสงครามประสาทขึ้นมา จนทำให้แฟนคลับโดยรวมพลอยเสื่อมเสียไปด้วยค่ะ
ส่วนอีกประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ ห้า สมาชิกของวง BTS ประกอบด้วย อาร์ เอ็ม Suga J-Hope Jimin และ V ได้มีการสมัครเรียนต่อระดับปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจหรือว่า เอ็ม บี เอ เน้นทางด้านสื่อโฆษณากับมหาวิทยาลัยออนไลน์ฮันยางไซเบอร์ยูนิเวอร์ซิตี้ซึ่งทางหนุ่มจินอีกหนึ่งสมาชิกของวงเนี่ยเรียนอยู่แล้วได้ข่าวบอกด้วยนะครับว่าทาง อาร์ เอ็ม Suga และ J-Hope สมัครเรียนตั้งแต่เทอมแรกเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ตามมาด้วยจีมินนะครับและก็ V เนี่ยมาสมัครเรียนในเทอมที่สอง ซึ่งจะเริ่มต้นเรียนกันในเดือนกันยาปีนี้ครับ
แต่จากตรงนี้นะคะก็กลายเป็นที่มาของข้อกล่าวหาว่าวง BTS เนี่ยพากันสมัครเรียนต่อปริญญาโทหวังจะใช้เป็นข้ออ้างในการเลื่อนเข้ากรมรับใช้ชาติ ซึ่งเรื่องนี้ทางต้นสังกัดของศิลปินก็มีแถลงการยืนยันปฏิเสธชัดเจนค่ะว่าไม่เป็นความจริง โดยการสมัครเรียนครั้งนี้นะมาจากความสนใจส่วนตัวของศิลปินเอง โดยก่อนหน้านี้ทางจินหรือว่าคิมซอกจินพี่ใหญ่ของวงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ถ้านับแบบปกติหรือ ยี่สิบแปด ปีก็จะเป็นอายุแบบเกาหลีนะคะ ก็ยืนยันระหว่างแถลงข่าวเปิดตัวอัลบั้มใหม่ โต้ประเด็น BTS หวังเลี่ยงเป็นทหารรับใช้ชาติว่าพร้อมทุกเมื่อที่จะตบเท้าเข้ากรม ซึ่งตามข่าวก็ระบุว่าจินเนี่ยน่าจะเข้ากรมไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้านะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละค่ะ ดราม่าร้อนฉ่า
ใช่ครับ
นี่ขนาด Charlie Puth เข้าไปเม้น ไอ จี ในรูปของลิซ่าแบล็คพิงค์เราก็มีคนไปตามแซะเขาดิฉันก็งงว่าเอ้าทำไมจะต้องไปแซะด้วยเนาะ
เออ คือดราม่ากับเรื่องราวของแฟนคลับนักร้องนี่เป็นของคู่กันไปเลยอะเนาะ
ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะในช่วงหน้าเรามีเรื่องราวของคุณโอ๊ต ปราโมทย์นะคะก็ชัดเจนเรื่องแตงโม นิดาคงเป็นได้แค่เพื่อนนะคะ
กลับมากันในเบรกนี้นะครับมาดูเรื่องราวของคุณแตงโม นิดานะครับหลังจากที่ออกมาพูดนะครับว่าคุณโอ๊ตปราโมทย์นี่แหละโอ้โหสเปคใช่เลยวันนี้เนี่ยคุณโอ๊ตก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่าจะมีลุ้นหรือไม่ไปติดตามกันครับ เคลียร์ชัดสถานะแค่เพื่อนนะครับเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนถึงกับเซอร์ไพรส์หลังจากที่นางเอกสาวแตงโม นิดาประกาศว่าโสดพร้อมกับเอ่ยปากบอกว่าโอ๊ตปราโมทย์ปาทานเนี่ยคือหนุ่มในสเปคล่าสุดหนุ่มโอ๊ตได้ออกมาเปิดใจหลังเห็นข่าวก็บอกว่ารู้สึกโอเคเพราะตนเนี่ยรู้จักสาวแตงโมมานานแล้วแต่ไม่เคยร่วมงานกันทราบว่าเขาเนี่ยปลื้มเราขอบคุณที่มีความรู้สึกที่ดีให้กันมีคุยกันถึงเรื่องนี้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอยู่ในสถานะแบบนี้ดีกว่าไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์และบวกกับตนเองยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนอยู่แล้วด้วยงานนี้ตอบแบบชัดเจนไม่ต้องมีลุ้นกันเลย
มาที่สาวซานิ นิภาภรณ์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับให้ไปจิ้นกับหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ค่ะด้วยความสนิทสนมนั่นเองก็มีการหยอกล้อถึงเนื้อถึงตัวกันนะคะมีการดูแลกันและกันงานนี้ทำให้เป็นกระแสเชียร์ให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนามากกว่าคำว่าคู่จิ้นค่ะทั้งจากบรรดาแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายรวมไปถึงเพื่อนๆในวงการล่าสุดสาวซานิก็เริ่มจะดูแลตัวเองมากขึ้นนะลดน้ำหนักรูปร่างเนี่ยโหเอาจริงเอาจังดูเสียค่ะทำให้เพื่อนสนิทอย่างโอ๊ตบอกว่าโอ๊ยผอมแล้วนะนอกจากนี้ตนเองก็ได้แนะนำให้หนุ่มโอ๊ตดูแลสุขภาพด้วยเช่นกัน
เราก็อยากให้ภาพรวมมันดีอ่ะเราก็ดูแลหุ่นอีกประมาณสิบกว่าโลได้ค่ะ ก็ประมาณยี่สิบห้าครึ่งยี่สิบหกประมาณนี้ค่ะไม่พี่พี่สนิทไม่ใช่คนไม่ใช่คนไม่ใช่คนตัวเล็กแต่พอพอมันลงทุกสัดส่วนอะค่ะคนก็เลยแบบเฮ้ย แบบดูตัวเล็กลง เป็นไงพี่โอ๊ตแซวไหมพี่ ก็พี่โอ๊ตไม่แซวแต่ว่าพี่โอ๊ตก็จะคือด้วยความที่เพื่อนกันเนาะมันก็จะเห็นวิวัฒนาการกันแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยเฮ้ยผอมแล้วนะแม่ผอมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันคุยเล่นกันแล้วแล้วตัวเราเองเราก็มีโอกาสได้แนะนำเพื่อนด้วยเพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้อยากให้แบบเพื่อนแบบอ้วนจนเกินไปหรืออะไรจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีค่ะมีค่ะแต่แต่ว่าโอ๊ตเขาเตะบอลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็มีออกกำลังกายของเขา
ก็ธรรมดาของหนุ่มโสดแถมคารมดีแบบนี้นะฮะก็ถูกแบบจับโยงกับสาวๆไปเรื่อยๆทีเดียวนะ
ใช่ค่ะมาติดตามน้องเจนนี่นะคะก็เปิดเผยศิลปินในค่ายของเธอได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็เพิ่งจะออกมาชี้แจงห้าข้อยาวเหยียดเลยทั้งประเด็นการเหยียดเพศที่สามศิลปินในค่ายรวมถึงแฟนหนุ่มใส่เสื้อผ้าก๊อปแบรนด์เนมรวมถึงตอนนี้นะคะที่มีการลุยทำรายการเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่เพื่อเอามาประดับวงการทำให้มีศิลปินในสังกัดมากมายค่ะอย่างล่าสุดนี่ก็มีการเปิดตัวศิลปินน้องใหม่ในค่ายที่เป็นศิลปินเดี่ยวศิลปินดูโอรวมถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อ Butterfly ทำให้หลายคนสงสัยตั้งคำถามถึงเรื่องการจ่ายเงินเดือนของศิลปินในค่ายค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาอัดคลิปผ่าน TikTok นะครับเรื่องของการจ่ายรายได้ให้ศิลปินในสังกัด เจ้าตัวเผยว่าปัจจุบันในทางค่ายไม่มีคอนเสิร์ตเพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้นจะไม่มีการจ่ายเงินให้ศิลปิน แต่ทุกคนนั้นจะได้อยู่ฟรีกินฟรีในค่าย แม้ว่าจะไม่มีเงินเดือน แต่ศิลปินในค่ายจะได้รับเงินจากการรีวิวสินค้า ถ่ายคลิปรีวิวต่างๆ ในส่วนของคอนเสิร์ตถ้ากลับมาจัดได้ตามปกติ ศิลปินในค่ายก็จะได้ค่าตัวคืนละ สามถึงสี่พัน บาท ยังมีการแบ่งนะครับในส่วนของยอดเงินยอดวิว และยอด stream ของเพลงตัวเองอีกด้วย ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ขอเก็บเป็นความลับเอาไว้ก่อนครับ
ถามกันเข้ามาว่าน้องๆศิลปินในค่ายเนี่ยมีเงินเดือนคนละเท่าไหร่จะบอกว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีค่ะคอนเสิร์ตไม่มีถ้าพี่เจนนี่ให้เงินเดือนทุกคนเนี่ยก็ตายกันพอดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่างนะคะ ถามว่าได้รายได้มาจากไหนก็คือช่วยพี่เจนนี่ถ่ายรีวิวสินค้า ช่วยพี่เจนนี่ไลฟ์สดช่วยพี่เจนนี่ถ่ายคลิปต่างๆ ทางค่ายรับงานรีวิวสินค้าให้เขาก็จะได้เงินไปเป็นของเขานะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ ถ้าคอนเสิร์ตกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยน้องๆก็จะได้ค่าตัวนะคะ คืนหนึ่งเฉลี่ยคนละประมาณ สามถึงสี่พัน บาทร้องประมาณ สามถึงสี่ เพลง ยอดวิวจาก YouTube นะคะนี่ก็แบ่งให้แล้วแต่ว่าเพลงใครได้เท่าไหร่นะคะ
อ่าก็ถือว่ายุคนี้คงจะต้องมีการปรับตัวเยอะนะคะ ศิลปินรายได้อาจจะมาจากเนี่ยแหละ เรื่องของออนไลน์เป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ
อืม
มาดูคดีนะครับของอดีตคู่รักที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบลงง่ายๆนะครับ Johnny Depp และ Amber Heard นะครับวันนี้เนี่ย Johnny Depp เขาก็มีการขึ้นศาลวันแรกในการที่เขาเนี่ยไปฟ้องสื่ออย่าง The Sun ครับ Johnny Depp นะครับได้มีการขึ้นศาลเพื่อไต่สวนพิจารณาคดีหมิ่นประมาทที่พระเอกคนดังได้มีการฟ้องร้องเอาผิดหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ The Sun ที่กล่าวหาว่าตัวเขาเป็นผู้ที่ทำร้ายร่างกาย Amber Heard ภรรยาของตัวเองนะครับโดยไร้หลักฐานใดๆ โดยหนังสือพิมพ์ The Sun เคยลงข่าวในปี สองพันสิบแปด ว่า เจ เค Rowling ยังมีความสุขอยู่อีกหรอ ที่เลือกใช้ Johnny Depp ซึ่งเป็นสามีที่ชอบลงมือทำร้ายร่างกายภรรยา มาร่วมแสดงในหนัง Fantastic Beasts โดยการไต่สวนคดีนี้ Amber Heard พร้อมด้วยทนายก็ได้เดินทางมาขึ้นศาลด้วยครับ
ทาง Johnny Depp นะคะได้ให้การในชั้นศาลด้วยว่า Amber Heard อดีตภรรยาของเขามีอาการป่วยทางจิตค่ะ ที่กล่าวหาว่าเขาเป็นปีศาจร้ายและมักจะทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำ ทั้งที่ไม่เป็นความจริง นอกจากนี้ Johnny Depp ก็ยังฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทกับทาง News Group Newspaper นะคะบริษัทผู้ตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ The Sun รวมถึงบรรณาธิการแดน วูดเทนค่ะซึ่งฟ้องโดยตรงเลย Johnny Depp นะคะเป็นโจทก์ในคดีนี้ได้กล่าวในชั้นศาลในฐานะผู้เสียหายว่าการที่กล่าวหาว่าตัวเขาเป็นผู้ชายซาดิสที่ชอบทำร้ายร่างกายภรรยานั้นเป็นเรื่องที่น่าคลื่นไส้มากเพราะมันไม่เป็นความจริง
การขึ้นศาลเป็นครั้งแรกในคดีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทหนังสือพิมพ์ The Sun และบรรณาธิการถือว่าเป็นการขึ้นศาลครั้งแรกในคดีนี้เลยนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการขึ้นศาลเพื่อไต่สวนคดีนี้ต่อไปอีกอย่างน้อยสามสัปดาห์ด้วยกันโดยในการขึ้นศาลครั้งนี้ทางหนังสือพิมพ์ The Sun ก็ได้มีหลักฐานที่อ้างว่า Amber Heard นั้นตกเป็นเหยื่อความรุนแรงโดย Johnny Depp ถึง สิบสี่ ครั้งในระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบหก แต่ทางทนายความของ Johnny Depp เองนะครับก็มีหลักฐานกลับมาฟาดกลับเช่นเดียวกันนะครับว่าลูกความของเขาเนี่ยเคยถูก Amber Heard ทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ขวดวอดก้าทุบนิ้ว Johnny Depp จนเป็นแผลเวอะหวะมาแล้วนอกจากนี้เธอก็ยังเคยต่อย Johnny Depp ที่ใบหน้าหลายครั้งในระหว่างเดินทางบนเครื่องบินส่วนตัวอีกด้วย
คืบหน้าเป็นอย่างไรจะรีบนำมาสรุปให้ทราบกันนะคะ ต้องลากันไปแล้วค่ะสำหรับท้ายรายการนี้ใครที่อยากอัปเดตเรื่องราวของ True Visions นะคะ แอดเราเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ ที่บัญชีนี้ทาง Line Official Account ค่ะ รวมถึงโซเชียลมีเดียของเรานะคะ มีทั้ง Facebook Fan Page รวมถึง YouTube Channel ด้วยค่ะ
แล้วก็พูดคุยกับเราได้ครับตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับดาวน์โหลดกันด้วยกับแอปพลิเคชันนี้ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษครับ
ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ